สวัสดีครับพบกับผมครับ Rothkung ครับกับ EasyPlay by Rothkung ครับวันนี้เรามีอะไรมาเล่นกันนะครับวันนี้มีเยอะมากเลยบอกตรง อยากจะค้นหาอะไรมาประกอบเข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปนู่นนั่นนี่นะก็ติดต่อไปทางแบรนด์ฮัลโหลมีเคสเท่ๆไหมฮัลโหลมีเมนบอร์ดเท่ๆไหมฮัลโหลมี CPU เท่ๆไหมฮัลโหลมีชุดน้ำเท่ๆไหมเฮ้ยได้มาครบได้มาครบเดี๋ยวมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับวันนี้ CPU นะฮะก็ยังเป็นในฝากฝั่งของ Intel อยู่นะครับในรุ่น Intel Gen 12 i5 นะครับเป็นซีรีส์ที่เป็น 12600K นะครับก็เป็น Unlock นะฮะตัวนี้นะฮะก็คือเป็นดนตรีป๊อปนั่นเองไม่ใช่การตั้งค่าการ set overclock ต่างๆได้นะครับก็มีตัว K ด้านหลังนะฮะอีกตัวหนึ่งนะเพิ่งได้มาหมาดๆนะครับนี่เลยฮะนี่ Patriot หรือ Patriot เนี่ยแล้วแต่เราจะออกเสียงแล้วกันนะแบรนด์ดังจากอเมริกาครับเป็นก็เอานำมาประกอบในคอมนี้ด้วยเดี๋ยวไป test performance กันด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มี heatsink มาด้วยนะครับแล้วไปดูเรื่องของการควบคุมความร้อนในระหว่างเราทำงานจริงนะครับรวมไปถึงการส่งถ่ายข้อมูล install ต่างๆดีไหมอะไรยังไงตัวนี้ไปว่ากันอีกทีนะครับถือว่าพอประมาณในการใช้เล่นเกมหรือใช้ทำงานทั่วไปนะครับนี่รุ่นนี้เป็น Patriot รุ่น P400 PCIe M.2 Gen 4x4 SSD เมนบอร์ดจาก Aorus นะครับในรุ่น B660M Aorus Pro DDR4 นะครับซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่ผมก็ตามหาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเมนบอร์ดที่ยังไม่ต้องใช้แรมที่เป็น DDR5 นะครับแต่ยังคงเป็น DDR4 อยู่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่มี DDR4 เหลือเฟือ bus สูงๆซื้อมายังไม่ได้ใช้แป๊บเดียวเปลี่ยนเป็น DDR5 แล้วแต่ตัวนี้รองรับทั้ง LGA 1700 Gen 12 แล้วตามด้วยเป็นตัว RAM DDR4 นะครับถือว่าตอบโจทย์คนที่มี RAM DDR4 เก็บไว้เยอะๆนะครับกับ Aorus B660M Aorus Pro DDR4 นะครับชื่อยาวจริงๆนะครับเป็นเมนบอร์ดสำหรับไซส์ Micro ATX ครับสำหรับใครที่มีเคสแบบ Mid Size หรือว่า Mid Tower อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ตัว B60 ของ Aorus ตัวนี้ใส่ได้นะครับผมมีชุดน้ำครับ <laughs> Corsair รุ่น H100i Elite LED นะครับหรือถ้าผมอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับตัวนี้มากับบล็อกเคสที่เป็นจอ LCD ครับเป็นแบบพัดลม Ultra Low Noise นะครับแล้วก็ควบคุมผ่าน iCUE ได้ด้วยนะครับสามารถที่จะเอารูป GIF ไฟล์หรือเอารูปอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปแล้วรวมไปถึงสามารถที่จะให้มันมอนิเตอร์ได้เรื่องของ speed ของ CPU หรือว่าจะเป็น speed bus RAM หรือว่า usage ต่างๆหรือจะเป็นพวกอุณหภูมิต่างๆก็สามารถที่มาแสดงผลได้ผ่าน iCUE Software ของทาง Corsair นะครับต่อไปครับ ว้าวนี่เลยครับ ยังไม่ได้แกะเลย Micro ATX OCPC ขยับไปหน่อย รอมานาน รอมานาน ไม่พอครับเขายังให้สาย เดี๋ยวไปลองประกอบดูแล้วกันนะครับว่าชุดเคสตัวนี้จะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ กับชุด Micro ATX ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ครับ มาเริ่มต้นจากเคสกันก่อนเลยครับ จาก OCPC นะในรุ่น Hydra นะฮะ ก็เป็นแบบ Micro ATX ตรงนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะลองแกะกันดูเลย สีที่ได้มาเป็นสีดำนี่ แล้วก็มีถุงน็อตมาให้ครับ สวิตช์ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับpower LED ที่เป็นแสงทำให้รู้ว่าไฟสถานะติดอยู่นะครับ แล้วก็มี power switch เอาไว้เปิดปิดนะเวลาปิดก็คงจะต้องกดแช่หรือไม่ก็สั่งชัตดาวน์นะครับ ตรงนี้จะเป็น extend มาให้ 1 ขานะครับเป็นบอร์ดใส่ตรงนี้ถูกไหมนะฮะเป็นบอร์ดใส่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นVGA ตรงนี้น่าจะเป็น จุดของการใส่ชุดน้ำหรือเปล่าต้องลองดูอีกทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ภายนอกแล้วดูสวยงามเลย ดูสวยงามมากๆนะครับ เหมือนกับตัวเล็กแล้วก็ขยายออกมาการทำสีดีขึ้น เขียนว่า Design by Hydra Italy นะครับ แล้วก็เป็น OCPC สีทองนะครับ ขา 4 ขาตรงนี้ถอดได้นะครับ มีสกรูเอาไว้ให้ถอดนะครับ ตรงนี้เอาไว้เป็นรูระบายอากาศ เอาไว้ใส่ power supply อะไรอย่างนี้นะครับ full size ได้ไหมเนี่ย นะฮะดูก่อน เฮ้ย มันเหมือนจะใส่ full size ได้เลย เห็นไหม เห็นไหม จะอยู่ในมุมที่ไม่สามารถที่จะใส่การ์ดจอในรูปแบบนี้ได้เลยนะครับในรูปแบบนี้ใส่ไม่ได้ที่เราคาดคะเนไว้ตอนแรกนะครับไม่สามารถใส่ได้นี่เพราะว่าสล็อตไม่เท่าไม่เหมือนกันไม่ตรงกันนะครับจำเป็นจะต้องบิดสาย Extend ที่มีความยืดหยุ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นี่แบบนี้ นะครับ H เป็น Corsair นะครับ H100i Elite LCD นะครับนี่เป็นจอ LCD นะครับบอก IPS IQ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ นี่ครับ ซึ่ง เราไม่เคยเล่นเลยนะครับก็ขอ demo เข้ามาลองเล่นดูพัดลม2ชุด มีกล่อง control นะครับสามารถใส่ PWM นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สายพลังงานจาก eSATA USB นี่ control ผ่าน IQ ได้นะฮะ พัดลมแน่นอนเป็น PWM นะครับ RGB นะครับ 4 พอร์ตนะครับ ยังไม่ได้เป็น 5 โวลต์ 3 pin นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น PWM คุมรอบพัดลมได้แหละ โอเค blockhead เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น LCD แบบนี้นะครับ สายที่มีมาด้วยเนี่ย 1 สายนะ เป็น PWM 1 สาย แล้วก็มีสายนะครับ เป็นสาย USB 1 สายเนาะ แล้วก็มีสายที่ต่อเข้ากล่อง control ตัวนี้ 1 สาย ดีนะมี mark ให้ดูนะ นี่เป็นสล็อต Intel 2011 2066 ครับ ก็มีขามาให้ด้วยนะครับ ก็พยายามเดินสายให้มันเก็บให้มันเรียบร้อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แต่ที่ผมปรับเปลี่ยนเลยก็คือตัว blockhead นะครับ ตำแหน่ง blockhead ของตัวชุดน้ำนะ AIO เดิมสายจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ เข้าใจว่าตัวจอ LCD มันเนี่ย มันสามารถที่จะพลิกได้ในแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ย พอไปดูมุมที่มันถูกต้องดีกว่า ก็เลยปรับมาเป็นมุมนี้แทนด้วยตัว blockhead ที่มันจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ มันก็เลยต้องลองปรับเปลี่ยนดู แต่มันก็สามารถที่จะปรับได้แหละนะครับ ปรับได้ แล้วก็ลง Windows ใหม่เลยนะครับ เป็น Windows 11 แล้วก็ลงทุกอย่างที่เอาไว้ใช้ Control ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลการทดสอบเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย เรามาลง Windows กันใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคย ใช้ Windows นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ เป็น Windows 11 นะครับ อันนี้ก็แตกไฟล์ต่างๆ install ให้เรียบร้อยลงไปใน USB flash drive ครับ แล้วเข้าไป Set up ที่ BIOS ของ เมนบอร์ดที่เราใช้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้การ boot priority แรกหรือ boot ตัวแรกเนี่ยเป็น boot ของ flash drive นะครับ ก็จะเข้าไปสู่เมนูการ install ของ ตัว Windows ได้อย่างง่ายดายเลยครับ หลังจากที่เราลง Windows เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า App Center จาก Gigabyte ครับ หรือถ้าเป็นบอร์ดที่ใช้ของ Aorus แล้วนะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาหลังจากที่เราทำการลง Windows ใหม่นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ ในนั้นก็จะมีทั้งตัวอัปเดต BIOS ต่างๆนะครับ หรือ driver ต่างๆ ครบถ้วนอยู่ด้านในได้เลยนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับในการ setup Monitor นะครับ ถ้าเกิดเสียบไปแล้วมันไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็เข้าไปที่ BIOS อีกทีนึงครับ เพื่อไปตรวจเช็คว่าตัวที่เราใช้การ Output Monitor เนี่ย First Priority หรือคำสั่งแรกจะให้เป็น Monitor อะไรนะครับ ก็เข้ามาดูก่อนนะครับว่าช่องไหนมีการแชร์กันระหว่าง PCIe ที่ใช้ใน M.2 กับ PCIe ที่ใช้ในตัวการ์ดจอที่เราใส่ไปนะครับหลังจากนั้นเรามาทำการลงแอปพลิเคชันอยู่ใน App Center นะครับที่ชื่อ RGB Fusion 2.0 นะครับ เอาไว้ใช้เซตเรื่องของการปรับเปลี่ยนเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มีภายในบอร์ดไฟ RGB ไว้ที่ตัวแรมนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนผ่านตัว RGB Fusion 2.0 จาก Gigabyte ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูในส่วนแอปพลิเคชันของทาง iCUE กันบ้างครับจาก Corsair ครับ เพื่อใช้ในการควบคุมระบบ ชุดน้ำ AIO ที่เราติดตั้งลงไปนะครับ ในนี้ก็จะสามารถมอนิเตอร์ได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น CPU Core Speed ต่างๆ หรือจะเป็น Usage ที่ใช้ไปนะครับ รวมไปถึงการปรับแต่งธีมต่างๆนะครับ ให้พัดลมมีสีสัน ARGB หรือหน้าจอ LCD เนี่ยปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เราชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถไป recheck ได้ด้วยว่าเราได้เชื่อมต่อสาย PWM กับตัวพอร์ต control ต่อของตัวกล่องที่เราได้มาจากชุดน้ำ Corsair นะครับ มีตัวไหนบ้างที่เราทำการเชื่อมต่อไปนะครับ รวมถึงการปรับแต่งอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโชว์มอนิเตอร์ CPU นะครับ เรื่องของอุณหภูมิ หรือจะเป็น usage นะครับ หรืออุณหภูมิของ GPU ก็ได้นะครับ รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในรูปของเอารูปภาพนิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ JPEG หรือไฟล์ GIF นะครับนำมาใช้ร่วมกันในตัว Blockhead เพื่อแสดงผล หรือแสดงภาพที่เป็นสไตล์เรานะครับที่เราชื่นชอบนะฮะก็สามารถที่จะปรับขยายภาพได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับรวมไปถึงการนำ GIF ไฟล์ที่เป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นแอนิเมชันเข้ามาใช้บนหน้าจอ LCD ของมอนิเตอร์ในตัว Blockhead ของตัว Corsair ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ มาดูในส่วนการทดสอบการระบายความร้อนนะครับว่าตัวชุดน้ำของ Corsair ชุดนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมหรือเปล่านะครับในการใช้ CPU ของ Intel ในรุ่น i5 12600K ให้มันทำงานโดยการทำเสมือนจริงนะครับ Usage 100% ก็คือ All Core นะครับที่โปรแกรม Cinebench นะครับก็ให้มันรัน 100% นะครับดูซิว่ามันควบคุมความร้อนได้อยู่มันก็ปกติเลยนะครับถือว่าทำได้ดีในการควบคุมความร้อนในการใช้งานในเวลาปกตินะครับ ดูความสามารถของ CPU ในรุ่น i5 12600K ตัวนี้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไหมในเทคโนโลยีที่เรียกกันว่า Quick Sync นะครับเราก็ทำการสตรีมนะครับโดยการปรับ การสตรีมมิ่งปกติแต่เราเพิ่มเติมเรื่องของการใช้ฮาร์ดแวร์นะครับจากเราไปใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นการ์ดจอแยกที่เราใส่เข้าไปนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยี Quick Sync ที่มีให้เลือกในตัว Stream นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเซตได้ใน OBS ครับเลือกเป็น Quick Sync นะครับก็สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนให้มีการบันทึกภาพไปด้วยในการทดสอบนะครับไปปรับเปลี่ยนเรื่องของความละเอียดในการบันทึกภาพรวมไปถึงสตรีมในเวลาเดียวกันและรันเกมในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น CPU ก็จะต้องแยกแยะในเรื่องของการ processing หรือการ ส่งถ่ายข้อมูลต่างๆนะครับไปในจุดต่างๆหรือช่วยในการทำงานในจุดต่างๆได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ทำให้ทำงานได้อย่างไหลลื่นนั่นเองนะครับนี่ก็คือ ศักยภาพของตัว CPU Intel i5 12600K ที่ผมใช้นะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสตรีมนะครับแล้วก็รันเกมไปด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะบันทึกภาพไฟล์เป็นวิดีโอแบบ Full HD เอาไว้ใช้ในการตัดต่อเพื่อเอาไปต่อยอดในการลง YouTube ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ในตัวเดียวเรียกว่า CPU ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะต้อง แบกเรื่องของ CPU แบกเรื่องของ GPU นะครับหรือใช้ประสิทธิภาพสูงๆเนี่ย CPU ตัวนี้ก็สามารถจะสอดประสานในการทำงานหรือเป็นการสั่ง หรือการเข้าถึงในระบบฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างไหลลื่นเลยทีเดียวนะครับกับ การใช้เทคโนโลยี Quick Sync ของทาง Intel นะครับในรุ่น i5 12600K ตัวนี้ครับ มาในส่วนของการทดสอบตัว SSD ในการทดสอบก็จะใช้แอปพลิเคชันในการจำลองการเขียนไฟล์นะครับหรือการอ่านไฟล์นะครับในขนาดไฟล์ที่แตกต่างกันไปนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับ SSD ในรุ่นนี้ของ Patriot นะครับและที่สำคัญนะตัวนี้ก็มี Heatsink มาให้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะ recheck ว่าเอ้ยความร้อนในขณะทำงานเนี่ยมีความร้อนที่เท่าไหร่ในโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของห้องแล้วก็เครื่องด้วยแล้วเราก็ได้ทำการทดสอบแบบง่ายๆนะครับโดยการโยนไฟล์ขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อบันทึกลงไปในตัวเดสก์ท็อปนะครับสามารถที่จะโยกไฟล์ขนาดใหญ่ๆได้ในเวลาอันสั้นนะครับ จบแล้วครับกับการประกอบคอมพิวเตอร์ในเซต Micro ATX ของ OCPC ในรุ่น Hydra ประกอบไปด้วยหลายเซตอย่างที่ผมบอก Aorus B660M Aorus Pro DDR4 สำหรับ RAM DDR4 เท่านั้นนะครับใครที่เก็บ RAM DDR4 ไว้นะฮะก็สามารถนำมาใช้ได้ใน Aorus B660M ตัวนี้นะฮะบอร์ดแบบ Micro ATX ที่ ดูพอดีสวยนะครับและเข้ากับเคสมากๆหรือเป็นการจัดแต่งทรงองค์ประกอบต่างๆก็ดูจะลงตัวไปทั้งหมดเลยนะอันเนี้ยดีมันดีตรงที่ว่า มันเป็น Gen 12 ที่ยังใช้ RAM DDR4 ได้ไงอันเนี้ยคือประหยัดไปเปราะหนึ่งแต่ก็ได้ความแรงของ CPU ที่เป็น Gen 12 จาก Intel นะครับส่วน Intel ผมใช้รุ่น i5 12600K ตัวนี้จุดเด่นเลยผมบอกทำเรื่องของการ encoding หรือการ streaming ผ่าน Quick Sync เนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเรียกว่า CPU ตัวเดียวเอาอยู่ ใช้ได้เลยนะครับแบกเกมหนักๆได้นะฮะแล้วก็ stream ได้ในเวลาเดียวกันพร้อมกับบันทึกภาพแบบ Full HD ก็ได้สามารถไปตัดต่ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะนี่คือคุณสมบัติของตัว i5 12600K ตัวนี้นะเทคโนโลยี Quick Sync อันเนี้ยผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะ Overclock ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว K นะ Overclock ได้ในบอร์ดตระกูล Z เท่านั้นนะครับ มี Clock Speed ที่เร็วต้องมีความร้อนสะสมถูกไหม ชุดน้ำจาก Corsair ครับ 2 ตอนในรุ่น H100i Elite LCD ผมบอกเลยว่าเป็นจอ LCD ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมดูมา ไม่ได้อวยแต่มันเป็นเรื่องจริง ถ้าใครได้ดูภาพที่ออกมาตรงจอ LCD เขาแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่ามันก็สามารถทำได้ทั่วไป แต่ภาพที่ออกมา เฮ้ยมันสวย มันดูแล้วรู้สึกเหมือนเราดูจอมอนิเตอร์อะนะฮะ มันก็เลยมีความแตกต่างจุดเด่นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ รวมไปถึงประสิทธิภาพการระบายความร้อนก็เอาอยู่ เพราะว่าพัดลมของเขารอบทำงานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเสียงเงียบแถมยังเป็น ARGB ที่ให้สีสวยและมีpattern สีให้เล่นอีกมากมาย control ผ่าน iCUE ทั้งตัวหน้าจอ LCD ในบล็อกเคสแล้วก็ตัวพัดลมนะฮะ มีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เลือกเล่นเยอะแยะเลย ขนาดเคสที่ผมกำลังเปิดอยู่เนี่ย เสียงแทบจะไม่ได้เข้าไมค์แล้วเนี่ย อยู่ใกล้ๆไมค์นะครับ และที่ลืมไม่ได้นะครับ หัวใจเลยนี่เลยครับเป็น SSD จาก Patriot หรือ Patriot นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะ ในรุ่น P400 ก็ถือว่าตามมาตรฐานเลยนะครับ 5,000 เมกะไบต์ per sec นะครับ ก็อาจจะได้ 4,009.98 4,998 ใกล้เคียง 5,000 นะครับ การโอนถ่ายข้อมูลหรือการเขียนหรือการอ่านก็เป็นประสิทธิภาพตรงกับสเปคที่ให้มา สามารถใช้ได้ในช่อง speed ที่เป็น Gen 4 ของบอร์ด Aorus B660M อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือดูเรื่องของเลนในบอร์ดนิดนึงนะฮะ คุณจะต้องไปศึกษาคู่มือผมบอกแล้วคู่มือสำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่สำหรับคุณนะ สาย Riser หรือการ์ดจอของเรารับเวอร์ชั่นเท่าไหร่ SSD หรือ M.2 ของเรารับเวอร์ชั่นเท่าไหร่นะครับ เสียบในสล็อตไหนดูคู่มือดีที่สุดนะครับ สุดท้ายพระเอกของเราคือเคส Micro ATX ผมบอกเลยว่าเป็นเคสที่ดีเพื่อ Micro ATX แล้วที่สำคัญมันเป็นแบบ Naked Case ที่มีชุดน้ำ2ตอนใส่ได้ด้วย คุณจะใส่ 3 ตอนมันก็จะล้ำไปหน่อยแต่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอแบบ3070 3080 3 พัดลม แล้วใส่ชุดน้ำ3ตอน เอ้ยผมว่ามันก็match ดีนะ แต่เชียร์ ผมเชียร์เลยสำหรับเคส Micro ATX ของ Hydra ในรุ่นนี้ สวยใช้งานง่ายแข็งแรงและทนทานด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้าใช้งานร่วมกันกับสาย Riser ของตัวOCPC ด้วยแล้ว ซึ่งมีความทนทานมีความเหนียวพิเศษบิดให้เข้ารูปได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ออกแบบมาได้ดีเลย แล้วก็มีความยาวพอเหมาะ เรียกได้ว่าเป็นเคสที่ดูแล้วไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากมายให้คุณเล่นให้คุณสัมผัสรวมไปถึงการ custom ต่างๆ ที่คุณจะได้เจอกับเคส OCPC Hydra Micro ATX ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกแบรนด์ทุกอุปกรณ์ที่สนับสนุนมานะครับในการประกอบเครื่องในครั้งนี้ขอบคุณ OCPC จาก ConnextIT ครับ ขอบคุณทาง Intel ขอบคุณ Corsair และขอบคุณ Aorus นะครับสำหรับวันนี้ผม Rothkung ไปกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจครับ กับเพจ EasyPay by Rothkung ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ